สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ้น ศรีพรรณฟาดกลับถูกติงกลางโซเชียล มักจะมีคลิปตลกตลกน่ารักน่ารักกับเพื่อนพ้องในวงการมาฝากให้แฟนๆได้อมยิ้มและสร้างเสียงหัวเราะให้คลายเครียดกันอยู่เสมอสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีอ้น ศรีพรรณที่ตอนนี้กลายเป็นเจ้าแม่ ติ๊กต่อก ไปอีกคนแล้วแต่ล่าสุดดูเหมือนองค์แม่ลงต้องชะงักอารมณ์ที่กำลังเพลินเพลินไว้ก่อนเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ติงเธอไว้ว่าอ้นเธอฝึกเจริญสติบ้างนะตลกไปวันๆหาสาระอะไรไม่ได้นะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไปนะซึ่งงานนี้อ้น ศรีพรรณก็ไม่ได้ปล่อยผ่านไปโดยเจ้าตัวได้เข้ามาตอบกลับแบบจุกๆทันทีว่าผู้ที่ฝึกเจริญสติแล้วเขาจะเพ่งที่ตนเองไม่จับจ้องพฤติกรรมผู้อื่นค่ะเมื่อแฟนคลับได้เห็นต่างก็เข้ามากดไลค์ให้อย่างรัวๆพร้อมบอกด้วยว่านานๆจะเห็นอ้น ศรีพรรณองค์ลงแต่พอได้เห็นทีก็ฟาดกลับแบบจัดเต็มไปเลยจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ